วันสุดท้ายของเทศกาลกินเจค่ะ ไปดูบรรยากาศต่างๆณโรงเจในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ ที่โรงเจมูลนิธิขออภัยค่ะ ที่มูลนิธิโรงเจเต๋าบ้อเก็งหาดใหญ่ ในบรรยากาศวันสุดท้ายนะคะ ก็ยังเป็นไปอย่างคึกคักและอิ่มบุญ ซึ่งเป็นศาลเจ้าที่ชาวหาดใหญ่และนักท่องเที่ยวทั้งชาวมาเลเซียและสิงคโปร์ยังคงมีผู้ที่ถือศีลกินเจรวมทั้งนักท่องเที่ยวไปร่วมรับประทานอาหารเจอย่างต่อเนื่องเหมือนทุกวันค่ะ และที่มูลที่โรงเจเต๋าบ้อเก็งหาดใหญ่ยังมีพิธีและความเชื่อที่แตกต่างจากศาลเจ้าอื่นๆ และมีเพียงหนึ่งเดียวในจังหวัดสงขลา นั่นคือการเก็บขี้เถ้าจากกระถางธูปหน้าพระกิวอ่องไตเต้ที่อยู่ในห้องเก้าซึ่งเป็นห้องศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานของพระกิวอองไตเต เพื่อให้ผู้ที่ถือศีลกินเจและนักท่องเที่ยวนำกลับไปใส่กระถางธูปที่บ้านบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคล นายกิติศักดิ์วิเศษดอนหวาย เจ้าสำนักมูลที่โรงเจเต๋าบ้อเกงหาดใหญ่ ก็ได้เปิดเผยว่าในช่วงวันสุดท้ายของเทศกาลกินเจ จะมีผู้ที่ถือศีลกินเจครบทั้ง เก้า วัน โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียและสิงคโปร์จะมาขอขี้เถ้าจากกระถางธูปหน้าพระกิวอองไตเต กลับไปสักการะบูชาที่บ้านของตัวเอง เพราะเชื่อว่าขี้เถ้าธูปจากการสักการะบูชาพระกิวอองไตเตนั้น จะทำให้มั่งมีสีสุขและชีวิตเจริญรุ่งเรือง ซึ่งทุกปีค่ะทางศาลเจ้าแห่งนี้จะเก็บขี้เถ้าใส่ถุงเตรียมไว้ให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยว เนื่องจากผู้ที่เข้าไปในห้องเก้านั้นได้ จะต้องเป็นผู้ที่ถือศีลกินเจครบเท่านั้น ผู้บุคคลทั่วไปค่ะ ไม่สามารถเข้าไปในห้องนี้ได้